อย่างการศึกษานะระบบการศึกษาเมื่อก่อนต้องตั้งใจเรียนนะ ไม่ตั้งใจเรียนครูตีเอา กลับบ้านพ่อแม่ตีอีก ก็ต้องสู้ เข้มแข็ง ไม่ตั้งใจเรียนสอบตกซ้ำชั้น ต้องไปเป็นเพื่อนกับรุ่นน้องอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ระบบการศึกษาอันแสนวิเศษ ไม่นับเวลาเรียนเข้าเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ ทำโทษก็ไม่ได้ ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ ถึงปลายปี ต้องสอบได้ ประเภทถึงเองไม่มาสอบเองก็สอบได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าสอบตกถือว่าครูไม่ดีนะ สอนยังไงเด็กสอบตกลูกมึงไม่เรียนนะมึงอย่ามาบอกว่า ครูไม่ดีอย่างเงี้ยนะ เด็กเราตอนนี้ก้าวไปสู่จุดนี้แล้วนะต้องระวัง หลวงพ่อแต่ก่อนเนี้ย มีเวลาบางทีหลวงพ่อไปเทศต่างประเทศบ้าง หรือบางทีไม่ได้ไปเทศนะไปดู ไปเรียนรู้นะ เห็นหลายประเทศเลยที่เขาว่าเจริญเจริญนะ คนเนี้ยด้อยมากเลยไม่ได้ตำหนิเขานะไม่ใช่เดี๋ยวจะ เกิดดราม่าว่าหลวงพ่อไปด่าคนประเทศนั้นประเทศนี้ คนหลายประเทศเลยนะไม่เรียนหนังสือนะ ประเทศมหาอำนาจเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกก็มีเยอะเลยนะ เพราะไม่เคยบังคับให้เรียนเลยนะ อะไรๆก็ไม่เป็น บางประเทศที่เคยไปเห็นนะ ตื่นเช้าขึ้นมานะสายๆหน่อยเห็นคนมาเดินเต็มถนนเลยไม่รู้มาเดินทำอะไร ถามคนไทยที่อยู่ที่นั่น คนพวกนี้เขาไม่ทำงาน ถึงเดือนนี้รัฐบาลเขาโอนเงินเข้าบัญชีมาให้ ก็ ไม่ต้องทำมาหากินนะมีเงิน ซื้อข้าวซื้อของ ก็เก็บไว้ถึงปีหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศได้อีกอะไรเงี้ย แล้วคนพวกนี้นะไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะ ถ้าเรา ปล่อย การศึกษาของเราแบบนี้นะต่อไปพลเมืองเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีคุณภาพ อ่อนแออะไรนิดหนึ่งก็ทนไม่ได้แล้ว หลวงพ่อถึงบอกนะถ้า ให้ดีนะผู้ชายทุกคนนะ ควรจะไปเป็นทหารนะ ฝึก ให้มันลำบากซะบ้าง เอาแต่สบาย ในใจสบายอยู่กับโลกก็ใช้ไม่ได้นะ ติดสุขติดสบายมาภาวนายิ่งเหลวไหลใหญ่เลย เป็นพระติดสบายว่าเอาตัวไม่รอดนะ แล้วใครทำให้เด็กเราเป็นอย่างนี้ ก็พวกเราแหละ เลี้ยงลูก เป็นเทวดาไปหมดแล้วนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่า นะ บอกว่า เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดีอย่างโน้นอ่อนแออย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะ ทำไมต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวจะไปปอกแอปเปิลให้ลูกกิน ลูกเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะ ต้องไปปอกแอปเปิลให้มันกินนะ แล้วใครเป็นคนทำให้เด็กอ่อนแอ รุ่นเราพ่อแม่ลูกเยอะใช่ไหม มีลูกเยอะพ่อแม่ทำมาหากินไป เราต้องช่วยตัวเองนะ พอเราเห็นเด็กรุ่นนี้แล้วมันจะรักษาบ้านเมืองได้ยังไงนะอ่อนแอขนาดนั้นฮะ ไปฝึกตัวเองใหม่นะให้มันแข็งแรงแล้วก็ มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานให้มันแข็งแรงนะ อย่าให้มันเอาแต่พึ่งคนอื่น
ทุกสิ่งเป็นแค่ของถูกรู้ เรามีสติมีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ เราจะเห็นร่างกายมันนั่งอยู่เห็นความปวดเมื่อยแทรกอยู่ในร่างกาย ความปวดเมื่อยเป็นคนละอันเป็นคนละสิ่งกับร่างกาย และเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ฉะนั้นพอเรามีจิตเป็นผู้รู้พอสติระลึกรู้ลงในร่างกาย ก็จะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเรามีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ พอมีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกาย จะเห็นความสุขความทุกข์เป็นของถูกรู้ไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราไม่มี พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564